สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้สุวรรณาจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์ ที่สุวรรณาได้รักษาเก็บเอาไว้นะคะ วันนี้สุวรรณาขออนุญาต อัญเชิญดวงจิตวิญญาณของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีมาเป็นองค์ประธานในการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องธาตุกายสิทธิ์ นี่คือลูกแก้ว ลูกแก้วที่เป็นที่ได้มาจากหลวงปู่สวงนะคะ ก็จะเป็นลูกแก้วที่มีแสง ตอนนี้ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ก็คือสามารถเล่นกสิณไฟได้ก็เป็นสี สีแดงๆเหมือนเหมือนพระอาทิตย์นะนะ ซึ่งเมื่อคลิป อี พี ที่ผ่านมาสุวรรณาก็ได้นำเสนอรูปภาพที่มีความสวยงามของลูกแก้วกสิณไฟหรือที่สุวรรณาใช้คำว่าลูกแก้วเจ็ดสีที่มีเก้าดวงจิตนะคะ ในคลิป อี พี สี่ นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปรับชมก็เข้าไปรับชมดูได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือที่เป็นก้อนดำๆก็คือเป็นเหล็กไหลเปียกนะคะ เหล็กไหลเปียก แล้วก็ที่อยู่ในพานนี้เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะคะ น้ำผึ้งแท้สุวรรณาต้องนำมาเลี้ยงแล้วก็บูชาถวายให้กับธาตุกายสิทธิ์ทุกๆทุกๆดวงนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี เห็นไหมคะ เป็น เป็นจุดขาวๆอ่ะ ตรงเนี้ยก็คือเป็นมวลมวลของน้ำผึ้งนะคะ คือเหล็กเหล็กไหลเปียกเนี่ย หรือธาตุกายสิทธิ์เขาจะดึง เขาจะดึงดูดเนาะ เขาจะ อ่า เขาเรียกง่ายๆเนาะ ก็คือว่าเขาเสวยน้ำผึ้งตรงนี้อ่ะ เป็นขาวๆเนี่ย คือน้ำผึ้งจะขึ้นไปเกาะตามนี้นะคะ ตรงเนี้ยขาวๆ แล้วต่อมาก็คือลูกกลมๆนี้ก็คือเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งเขาอยู่ด้วยกันนะคะ เขามีความผูกพันกัน เขาก็จะเกาะกันอยู่ตรงนี้แหละ นี่คือธาตุกายสิทธิ์ แล้วก็ต่อมาก็คือ อันนี้ก็คือธาตุกายสิทธิ์อีกชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์เป็นเหมือนหัวใจเนาะ ลูกเขาจะเหมือนหัวใจ ตรงนี้สุวรรณาขอเรียกตรงนี้นะ ธาตุกายสิทธิ์ที่เป็นหัวใจ เอ่อ แล้วก็เขาจะมีความผูกพันกันนะคะ ทั้งสามเนี่ย ทั้งสาม สามชนิดนี้นะ ก็ขอเรียกเป็นว่าสาม เอ่อแล้วก็ก็มี อันนี้อีกนะคะก็คือเป็นเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์เหมือนกัน ก็เป็นวงรี เหมือนรูปไข่ไก่ ตรงนี้ค่ะแล้วต่อมาก็จะเป็น ลูกแก้วสารพัดนึกนะคะเห็นไหม เอฟ ซี จะเป็นสีน้ำเงินนะคะตรงเนี้ย ค่ะ แล้วที่ เอฟ ซี เห็นเป็นเป็นเปลือกไม้นี่นะก็คือเป็น เปลือกของ ต้นมะขามนะซึ่งมีอายุหลายร้อยปีนะคะสุนาก็ขออนุญาตเขามาเก็บไว้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เพราะ เอฟ ซี น่าจะบางท่านน่าจะมีความรู้เนาะ ในเรื่องของต้นมะขาม ถ้าต้นมะขามที่มีอายุสิบปีขึ้นไปจะมีเทพเทวดาหรือลูกเทวดาเข้ามาอาศัยอยู่นะคะ ตรงนี้ต้นมะขามก็มีความแข็งแกร่งเนาะ เหมือนที่ เราเราทุกทุกคนได้ทราบ เราจะนำ มะขามเนาะ ต้นมะขามแก่นมะขามมาทำเป็นเขียง ก็ตรงนี้นะคะ แล้วต่อมาก็คืออันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นอันนี้เป็นเป็น เป็นคดไม้นะคะเนี่ยเนี่ยเป็นคดไม้มีอายุเป็นล้านล้านปีนะคะ ค่ะแต่เขากลายเป็นหินเนี่ยค่ะเขามีรู มีรูตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเป็นตาไม้ค่ะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นลายไม้ อายุเป็นล้านล้านปีนะคะตรงนี้แต่เขากลายมาเป็นหินสุนาก็ได้มา เก็บเก็บไว้ได้มาจากพม่านะคะได้โดยบังเอิญค่ะตรงนี้ และสิ่งสำคัญนี้ก็คือ อันนี้พระประหลอด เหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ เขาเรียกว่าพระประหลอดเหล็กไหลซึ่ง สุวรรณาได้มาจากหลวงพ่อสวง ซึ่งพระ ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสวง พระที่ติดตามเขาจะเรียกหลวงพ่อสวงแต่ถ้าเป็น ลูกศิษย์ ทั่วๆไปเนาะพวกเราจะนับถือท่านว่าจะเรียกว่าหลวงปู่สวงเดี๋ยวในคลิปหน้าสุวรรณาจะนำมา เรื่องเกี่ยวกับพระประหลอดเหล็กไหลหลวงปู่สวงว่ามีคุณสมบัติแล้วนำมาช่วยเหลือผู้คนในด้านใดบ้างนะคะในคลิปหน้าสุวรรณาจะได้นำมาเสนอเพื่อ อได้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ความรู้แล้วนำไปเป็นกรณีศึกษา สิ่งใดที่เกิดประโยชน์และสามารถนำไปปฏิบัติได้ เอฟ ซี ก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ ค่ะในในเรื่องต่างๆที่มีสาระ ในในคลิป อี พี หน้าค่ะ วันนี้สุนาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากที่มีความกรุณาได้เข้า มารับชมรับฟังในคลิป อี พี นี้ค่ะ ก็ สุด สุดท้ายนี้ ก็สุวรรณาก็จะขอ ทำคลิปนี้เพียงสั้นๆก่อนนะต่อไปสุวรรณาจะใช้ คลิป ทุกๆคลิปนะคะสุวรรณาจะใช้รูป ฉากนี้เป็นเป็นฉากของในการเล่าเรื่องของสุวรรณานะคะ เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง ในเรื่องของสุวรรณา สุดท้ายนี้สุวรรณาขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากที่มีความกรุณา เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจสุวรรณาได้นำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ เอฟ ซี ทุกท่านฟังนะคะ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เมื่อยามที่ท่านเกิดปัญหาก็ขอให้ท่านจงเกิดสติปัญญาแก้ไขปัญหาได้เมื่อยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ท่านเจอยาดีหมอดีรักษาให้หายขาดโดยเร็ววัน ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ